ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็วันนี้จะเอา วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ ในเรื่องของก็อกน้ำมันครับ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายครับ คือก็อกน้ำมัน บางรุ่นครับ หรืออาจจะเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายครับ2จังหวะ ก็จะถอดได้ครับ จะมีน็อตอยู่2ตัวครับ ซึ่งถ้ามี เกิดอาการรั่วครับเราก็สามารถที่จะถอด ออกมาซ่อมได้ครับ ก็อกน้ำมันแบบนี้ด้านในก็จะเป็นเหมือนเป็น มียางรองอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูครับ ไอตัวยางรองก็จะมี อะไรขายกันอยู่ครับ แต่วันนี้ผมจะเอาวิธีการแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าครับในกรณีที่ยัง หาอะไรไม่ได้ครับ นี่ครับเป็นตัวยางครับ ตัวยางก็จะเป็นสีรูแบบนี้ครับ นะครับก็ด้าน นี่ครับด้านที่ เรา จะมีลักษณะเละๆแบบนี้ครับ ก็บางทีเราใช้ครับปิดเปิดปิดเปิดบ่อยครับก็จะ ตรงนี้ก็จะสึก แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับที่อยู่ด้านในครับก็จะมียังดีอยู่ครับสภาพก็ยังดีอยู่ครับนี่ครับ เราหมุนไปหมุนมาบ่อยๆก็จะเกิดอาการสึกครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะบางทีก็จะปิด ไม่อยู่ครับน้ำมันก็จะรั่วตรงนี้ครับ ก็เอาวิธีการง่ายๆครับเราก็แค่กลับด้านครับ นะครับกลับด้านเอาอีกด้านหนึ่งด้านที่ยังสภาพยังดีอยู่ครับขึ้นมาด้านบนครับ นี่ครับนี่ก็ดูในสภาพก็ยังดีอยู่ครับ ก็ทั้งสองด้านก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ครับอีกที่ด้านที่ใช้งานอยู่ครับ ก็จะโดนกดแล้วก็หมุน ปิดเปิดปิดเปิดอยู่ครับก็จะบางทีก็จะอาจจะ เละๆไปครับ ก็จะกันน้ำมันไม่อยู่ครับ นี่ครับนี่ตัวอีกด้านนะครับที่สภาพด้านในครับ ก็เอาด้านนี้ขึ้นมาเอามาด้านนอกครับ แต่ถ้ามันสภาพมันแย่จริงๆก็อาจจะ ด้านไหนก็เหมือนเดิมครับถ้าสมมุติว่ามันสภาพของมันเละ มากครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้มีอะไรขายครับ ก็เอาวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับมาฝากครับ ส่วนใหญ่ก๊อกน้ำมันที่คาบูที่เป็นลูกลอยครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ จะมีตัวล็อกแล้วก็แหวนสปริงครับ แล้วก็ตัวล็อกด้านนอกตัวไอ้ที่เป็นรูน็อตอีกตัวก็จะมี3ตัวครับในชุดนี้ครับ ตัวแหวนสปริงจะอยู่ด้านนอกครับนี่ครับ แล้วก็ตามด้วยตัวล็อกด้านนอกอีกทีหนึ่ง นี่ครับก็ให้ใส่ลักษณะนี้ครับ แหวนสปริงก็จะอยู่ตรงกลางครับ ก็ต้องให้ทั้งสองตัวด้านในครับให้มันลงเข้าไปในร่องครับ ถ้าไม่เข้าร่องครับบางทีเราล็อก ขันน็อตแน่นยังไงก็ไม่อยู่ครับ จะต้องให้สองตัวทั้งตัวแหวนตัวแรกครับแล้วก็แหวนสปริงครับ ให้เข้าไปในร่องครับ พอเข้าไปในร่องครับก็จะ ไอตัวที่น็อตล็อกด้านนอกก็จะแนบ สนิทครับ ดูที่ตัวล็อกด้านนอกก็ได้ครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบง่ายๆครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ